กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass ไม่ต้องทำเสียงน่ากลัวก็ได้มั้งบังเอิญพอดีผมไปเจอคลิปของฝรั่งนะครับ ซึ่งเขาเล่นบิงโกกับ กับคลิปอะไรก็ไม่รู้ ใช่วันนี้วันอังคารนะครับคอนเทนต์ผี เพราะฉะนั้นบิงโกของผมก็ต้องเป็นกระดานผี อืม ซึ่งผมก็ใส่ไปแล้วนะครับ มันจะ generate อันนี้ผมไม่ได้เรียงนะ แล้วคลิปที่จะดูเนี่ยผมก็ไม่เคยดูด้วย ก็มีเสียงเดินนะครับล่าท้าผี มีเบื้องหลัง อืมเราเรื่องผีแบบมีคลิป ของขยับได้ อันนี้ต้องมีหอบ เออ ก็เจอผีแล้วกลัว เจอแล้วหาย อันนี้น่าจะเจอบ่อย อธิบายไม่ได้ บ้านร้าง อ่า มันจะอยู่ในหมวดล่าท้าผีหรือเปล่าวะ อ่าอ่าโอเค ไม่เป็นไร ผมเพิ่งทำนะครับ ถ้าท่านผู้ชมมีไอเดียอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ข้างล่างนะครับ เสียงเคาะประตู กล้องวงจรปิด ใช่ คลิปส่วนใหญ่มาจากกล้องวงจรปิด เงาแปลกๆ fake อืม ถ้าไหนผมคิดว่า fake ผมว่า fake มาอันนี้ jump scare คลิปผีส่วนใหญ่มี ซึ่งไม่แน่ ว่าคลิปนี้เราจะเจอหรือเปล่า วิ่งหนีติดต่อกับผีก็ประมาณผีถ้วยแก้ว กระดานผีบอกอะไรแบบนี้ ไหนว่าผี แล้วไหนว่าผีทำไมมาอยู่ตรงนี้ <laughs> โอเค มัน generate นะครับ ผมไม่ได้เรียง จะเป็นยังไงปะเนื้อเรื่องเราผ่านไปนะครับเอ้ยโว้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 ผียังไม่มาเลย กูโดน jump scare ซะแล้วขนลุกซะด้วย แล้วไม่ใช่ผีด้วยนะตะกี้ ตะกี้เขาลูดหน้าต่าง เรียบร้อย โดนไปหนึ่งนะครับ jump scare โอเค jump scare หนึ่งดอก ขนาดไม่ใช่ผีนะเนี่ย โอเคไปอือหือเหมือนเสียงควบม้านะ กรอบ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 แต่ไม่มี โอ้โหขนลุก
Out of nowhere,
โอเค เสียงเสียงม้า
eerie sounds of a horse galloping echo through the night.
วิ่งก้องกังวาน อืม เสียงม้าวิ่งไม่ใช่เสียงเดินนะ เพราะฉะนั้นไม่เอา โอเคถ้าอ่ะ ต่อไปต่อต่อ โอเค เสียงเคาะประตู อืม เสียงเคาะประตูมาแล้ว อ่ะ กาก่อนเดี๋ยวผมลืม อ๋อเคาะประตู โอ้อ้าว เฮ้ย ถ้ามีหอบกับเสียงเดินนี่บิงโกเลยนะ <laughs> อย่าเพิ่งบิงสิแหมเพิ่งคลิปที่สองเอง โอเค อ่าฮะ มี มีเสียงเคาะประตูแล้ว ไม่มีอะไร โอเค ถ้าเจอเป็นตัวแล้วอะ เฮ้ยขนลุกว่ะ ถ้าเจอเป็นตัวแล้วหายไปนี่ก็น่าจะอยู่ในหมวดเอ่อเจอแล้วหายนะครับแต่อันนี้ไม่เจอเป็นตัว อันนี้เราได้ยินแต่เสียงเคาะ ส่วนเนื้อเรื่องเดี๋ยว ผมอาจจะเอาไปทำอีกซีรีส์หนึ่งเล่าเรื่องผีแบบมีคลิปอะไรแบบนี้ อ่าฮะไม่มีอะไร นี่โอ้โห โอ้โหเสียงมือถือตกใจ ทำไมเสียงประตู ทุกบานมันจะหลอนๆวะเนี่ยแล้วปิดไม่สนิทอีกต่างหาก อันนี้น่าจะเสียงเคาะนะไม่ใช่เสียงเดิน หรือว่าเสียงเดินวะ เสียงเคาะอืมก็ยังไม่มี โอ้โหขนลุกว่ะอันนี้ก็น่าจะเคาะประตูนะเคาะประตูคูณสองคูณสามแล้วมั้งเนี่ย ไม่มีอะไร โอ้ยเดี๋ยวผมน่าจะเพิ่มช่องขนลุกเอาไว้ด้วยดีกว่าเพราะขนขนมันลุกจริงนี่ ไม่มีอะไรในกอไผ่ จ้องผมจ้องอยู่ เผื่อมีอะไรอ่ะเสียง โอเคต้องใส่เสียงแปลกๆเพิ่มเอาไว้นะครับ หรือว่าสี่คูณสี่มันจะน้อยไปว่าบิงโกเราเนี่ย ไอ้ตะกี้หอบไหมอ่าไม่นับไม่นับ ว่าถ้ามีหอบกับเสียงเดินปุ๊บมันมันจะบิงโกตะกี้ไม่นับถอนหายใจแล้วกัน
Calle, ve, y estoy llegando a mi casa. Y ¿ven el árbol? ¿Ven allá? ¿Lo ven?
หืม
Acá, acá. Ahí en el medio.
อ่าเงาเป็นเงา
¿Ven? Hay como una figura oscura.
แปลกๆเหรอ เงาแปลกๆเห รอมีไหมเงา
Me llamó muchísimo la atención de la cuadra anterior que ve.
แปลกๆ โอ้มีมีมี
Mi casa está acá a la vuelta.
โอเคใช่เงาแปลกๆไหมตะกี้ เดี๋ยวรอเขาเฉลยนะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้ อ่าถ้าใช่นี่เงาแปลกๆกลับมาแล้วหายได้สองอันเลยนะ โอเคอ่าไม่เจออ่ารอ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 เฉลยเอ้ยเฮ้ย
รอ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 เฉลยไอ้เหี้ย
jump scare คูณสองแล้วนะเนี่ยคูณสองโอ้ไม่
Curious, he approached the tree, peering into the darkness. Curious.
ทำไมผมไม่เห็นน่ะ เงาแปลกๆงั้นเลยอ่ะเงาแปลกๆก็ได้เงาแปลกๆเงาแปลกๆตะกี้เจอแล้วหายใช่ป่ะอ่าฮะเจอแล้วหายได้สองอันเลยหรือว่าอ่ะต่อ
Hey, hola.
โอเคเดี๋ยว
Hey.
เขาเฮโฮล่านี่แสดงว่าเจออะไร
Concha de tu madre.
อะไรคือสปีสปี
Ah, una sombra y uff, veo cosas por todos lados.
ก็ยังไม่เจออะไร ฮะ
Este es un cuarto, una casa, la casa de acá atrás es como un cuarto de que guardamos cosas, pero
เดี๋ยวภาษาภาษา อะไรเอ่ย
estoy sintiendo como un golpeteo.
คล้ายๆภาษาบังนะหรือภาษาตุรกี
Bueno, no, nada. Ey, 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 puta madre. Todo el tiempo ruido.
โอเคถ้ามึงมาแนวนี้อีกผมจะติ๊กคำว่าเฟกอ่ะฮะ
Todo el tiempo ruido. No, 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 no.
อ่ะ โอเคใกล้เฟกแล้วล่ะแต่ขนลุกแต่ขนลุกอื อ
¿Se escucha el ruido? Acá está la habitación de mi hija.
เคาะประตูอีกแล้วเหรอโอเคบิดประตูด้วยอันนี้ผมว่าเฟกแล้วว่ะอ่าฮะ
Mamá.
อ่าเปิดเออผมน่าจะใส่ตะกี้ของขยับได้นับไหมลูกบิดประตูอ่านับแล้วกันของขยับได้อืมของขยับได้โอเคเออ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 หน้าจอผมเป็นอะไรไม่รู้คำแปลมันแปลกๆเว้ยก่อนหน้านี้กลายเป็นสิ่งแปลกปลอมเอ้ย
Ey.
โอเค
¿Qué carajo?
ของขยับได้อยู่
El ruido viene de acá adentro, me parece.
ถ้ามึงพูดอีกถ้ามึงร้องอีกครั้งหนึ่งกูให้มึงเฟกเลยโอเคเฟกมึงเฟกแล้วล่ะถึงจะเฟกแต่ขนลุกนะอ่ะเฟกเอ่อหน้าจอกูเป็นอะไรวะเนี่ยอืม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 
Concha de tu madre, la concha de tu madre.
ของขยับได้คูณสามคูณสี่ไปซะละโอเคสิบสิบสิบทีให้ใจเย็นก่อนครับเจอมาสองดอกแล้วอ๋อโอเคผมเห็นละอ่าอ่าหายมาแล้วหายเจอแล้ว หาย
If you look closely, you can spot a chilling ghostly face peering through the window.
โอ
At the
เค
time of the Recording. Athena
โอเค ขนลุก เดี๋ยวต้องใส่ขนลุกด้วย ไอ้นี้ใช้ได้วะใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ชัดเจน ท่านผู้ชมคิดว่ามันเฟกหรือเปล่า ไม่น่าจะนะ หรือว่าคนแกล้งวะ หรือยังไงดี อ่ะ อันนี้ผมให้แล้วกันน่ากลัว อื ม
What happened next remains a mystery, but one can only imagine she fled that apartment as quickly as she could.
เป็นผมผมก็ไม่อยู่นี่ครับเขาบอกว่าถ้าหลังจากที่เจอแล้วก็ไปนี่ครับอ่ะเป็นกูกูไปต่ออ๋อโอเคผมเห็นแล้วโอ้ยเฮ้ย fake อีกแล้วหรือเปล่าวะ fake fake ไม่ fake ไม่รู้แต่ขนกูลุก
The sound of a child's giggle echoed through the room,
โอเคไอ้นี่แม่งก็ชัดเกิน
chilling Diego to the bone. He turned, his heart racing, and was stunned to see a small, pale figure peeking out from behind a cabinet.
โอเค โอเค
He took a cautious step forward, his breath shallow. But just as the child ducked
ผมเห็นคลิปแนวนี้เยอะมากนี่ครับตลอดเอ่อเวลาที่หาข้อมูลมาทำคลิปผี ซึ่งมันตอนแรกๆมันก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งหลังๆผมว่าแม่งเฟกนะครับเพราะฉะนั้นอ่ะผมต่อเฟกไปแล้ว
¿Quién?
โอเคเคาะประตูอีกแล้ว ไม่เจออะไร อืมเอ้ยโอเคไม่วิ่งหนีผมนึกอ่าต้องใส่อ่าผมใส่ว่าวิ่งหนีต้องใส่ว่าวิ่งใส่ไปด้วยโอเคอ่ะอ้าวเอาวิ่งหนีดี
Diego swung the door open, his heart racing.
กว่า โอเควิ่งหนีวิ่งหนี
Algo está sonando en el cuarto. Creo que es la cama.
โอ้ my โอ้เฮ้ยไอ้นี่ขนลุกว่ะอันนี้ขนลุกจริงโอเคโอเค
Late at night, Diego heard strange noises
โอ้ อันนี้ผมเคยทำไปนะครับแต่อันนั้นน่าจะโรงพยาบาลแถวๆภาคเหนือคือเขาเขาพูดภาคเหนือเลยพูดภาษาเหนือนะครับก็ประมาณว่าถ่ายลงไปใต้เตียงแบบนี้แหละแล้วก็เห็นเห็นขาแบบนี้โผล่ขึ้นมาก็ไม่เจอเหมือนในคลิปนี้เลยโอ้ยพูดแล้วขนลุกว่ะอันนั้นโรงพยาบาลด้วยเนาะ
Texas and was captured by a security camera in his backyard in Weslaco, Texas.
อ่า โอเค
At first,
กล้องวงจรปิดบิงโกเรียบร้อยนะครับบิงโกวันนี้มีเคาะประตูกล้องวงจรปิดเงาแปลกๆแล้วก็เฟกอ่ะดูก่อนดูก่อนดูก่อน เงาแปลกๆ ชัวร์แบบนี้ อ่าฮะ ไม่เท่าไหร่นะ แต่ก็บิงโกไปแล้ว โอเคนะครับ ก็ถ้าใครมีไอเดียดีๆนะครับ แบบว่าจะให้ผมเอาคำอะไรเนี่ย มาใส่ในกระดานบิงโกบ้าง หรือว่าสี่คูณสี่มาน้อยไป เราเอาเป็นแบบห้าคูณห้าหรือเปล่า อ่ะ คิดอะไรยังไงนะครับ มีไอเดียแบบไหน คอมเมนต์ แล้วเราจะได้มาร่วมสนุกกัน ก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก ก็เป็นการนำเสนอคอนเทนต์ผีแบบใหม่หรือเปล่าวะ ผมเห็นของฝรั่งแต่ของฝรั่งเขาทำทำเกี่ยวกับคลิปอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ผมทำเกี่ยวกับคลิปผีแล้วกัน แล้วเจอกันใหม่ part หน้าไป สวัสดีครับเย้